สามเล่มนี้มันทำให้เรามองความตายในแบบที่เราอยากมอง ตอนเด็กเราไม่เคยได้รับการอนุญาตในการมองความตายแบบนี้ เราถูกบังคับให้เรามองความตายเป็นการสูญเสีย แต่สามเล่มนี้มันไม่พูดถึงการทำใจเลยอะมันก็แค่แบบก็แค่ความตายอะไรเงี้ย สามเล่มที่เลือกมานะคะ ก็จะเป็นส่วนร่วมของความตายเรื่องส่วนตัวแล้วก็เฟมินิสต์กับ queer มันทำให้เรารู้สึกว่าเรากลับไปสำรวจความตายแบบที่เราอยากรู้สึกอีกครั้งสามเล่มนี้มีอิทธิพลต่อเรามากเพราะว่างานส่วนใหญ่ของเราก็จะใช้ element ของสามสิ่งนี้อยู่ตลอด ผุดเกิดมาลาร่ำของอารยา ราษฎร์จำเริญสุข จริงๆชอบเขาอยู่แล้วครับตอนที่เราอ่านหนังสือเล่มนี้เป็นครั้งแรกอ่ะมันจะมีในฟากละครเวทีอะค่ะมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าแบบถ้าเราจะเล่าตัวเองมันก็จะเป็นเรื่องตัวเอง แต่ถ้าเราจะ fiction เราจะ fiction อะไรมันไม่มีตรงกลางอะแต่เราเล่มนี้ มันทำให้เราค้นพบ ระหว่าง ของสองสิ่งนี้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย งานที่เลือกมาคือชื่อ A Very Easy Death อะไรเงี้ยเป็นเหมือนเขาใช้คำว่าเป็น autobiography เล่าเรื่องว่าวินาทีสุดท้ายที่เขาเจอแม่ก่อนที่แม่เขาจะเสียชีวิตอะไรเงี้ยชอบทุกอันที่เป็น fiction ของ Simone de Beauvoir อย่างน่าประหลาดใจ มันจะให้ความรู้สึกว่าแบบ คนนี้กำลังต้องการ statement อะไรบางอย่างภายใต้สังคมที่ทำให้เขาไม่สามารถจะพูดได้ 100% อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะเห็นความโกรธเล็กๆอยู่ในคำเสมอ ทั้งสามเรื่องมันพูดเรื่องนี้คล้ายๆกันก็คือพยายามจะให้เรื่องส่วนตัวของเรามันเป็นเครื่องมือในการจะไปถึงจุดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ blue มันละทิ้งทุกอย่างมันไม่มีเรื่องมันไม่มีภาษาหนัง มันเป็นแค่ภาพสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเป็นการระลึกเสมอว่านี่คือ moment เราเลยแบบว่า งานนี้มีอิทธิพลต่อเราเสมอเวลาแบบว่าจะทำงานที่พูดถึงบาดแผลเจ็บมากๆหรือพูดถึงความตายมากๆอะไรอย่างเงี้ย
BookstoYou อีหลอกดูค่ะ